อีกไม่กี่วันนะครับ ก็เตรียมตัวแพ็คกระเป๋านะครับ ไปหาแฟน ๆ ที่ต่างแดนนะครับ กับงานนี้เลย See You Again นะครับ Fan Meeting in Macau นะ วันที่ หก กันยายนนี้อีกประมาณ สอง วันเท่านั้นคุณผู้ชม
ใช่ค่ะ
ส่วนผลงานเพลงนะครับเฮียซีเขาก็ไม่ทิ้งเช่นกันนะครับ ล่าสุดนะ สาม กันยายนคุณผู้ชมเฮียซีนะครับมีการประกาศเตรียมปล่อยนะครับซิงเกิลใหม่ที่ชื่อว่านี่เลย Breaking นะครับ
Heart
Heart Station คุณผู้ชม
ใช่
แล้วก็วันที่ แปด กันยายนนี้ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลที่ สอง นะ ต่อจากก็คือ Super Secret นะครับบอกเลยแฟนๆ
Super Secret
ก็รอคอยนะเพราะเพลงแรกก็ปังนะ
ใช่
เพลงนี้ทุกคนก็รอคอยนะครับ
ใช่ค่ะ
โดยมีการปล่อยตารางนะครับ คอนเทนต์ต่างๆ ออกมาดังนี้คุณผู้ชมรอดูกันได้นะ สี่ กันยายนนี้นะครับจะเป็นวิดีโอคอนเซปต์นะครับ แล้วก็ concept photo นะ แล้วก็วันที่ ห้า กันยายนจะปล่อยภาพ teaser หนึ่งออกมานะ วันที่ หก กันยานะครับ ก็มารอดูต่อกับภาพ teaser ที่ สอง แล้วก็วันที่ เจ็ด นะครับ มาเลย เอ็ม วี teaser ให้ดูแบบว่าเป็นน้ำจิ้มนะ ว่าจะเป็นเพลงแบบว่าซับน้ำตาแนวไหนเศร้าขนาดไหนรวมไปถึง
ค่ะ
เราก็อยากรู้เหมือนกันนะ แต่ว่าพระเอก เอ็ม วี หรือว่านางเอก เอ็ม วี จะเป็นใครหรือเปล่า ก็รอดูกันได้นะครับ
นั่นสิเดี๋ยวรอดูกัน
วันที่แปด กันยายนนะครับ เอ็ม วี เต็มๆนะครับสตรีมมิ่งรอดูกันได้เลย เชื่อว่าแฟนๆ ก็รอคอยเช่นกันเขาบอกว่าแฟนๆอ่ะเตรียมทิชชู่รอไว้เลย เตรียมผ้าเช็ดหน้า
ซับน้ำตา
รอไว้เลย เพราะว่าเพลงนี้คุณต้องเสียน้ำตาอย่างแน่นอนนะครับคนอกหักรอแบบว่ามาตั้งนาฬิกาปลุกรอดูกันได้นะครับ
ค่ะ
แปด กันยายนนี้ชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ทุกคนรอคอยนะ เพราะเฮียซีเขาเป็นคนที่บอกว่าร้องเพลงเพราะนะ กับเพลงแรกก็คือปังมากมาเพลงที่สองเราเชื่อว่าเป็นเพลงที่ทุกคนรอคอยแล้วก็เฮียซีต้องจัดเต็มอย่างแน่นอน
ใช่
แล้วก็ทุ่มทุนต่อแบบว่าเพลงนี้อย่างแน่นอนนะครับ ยังไงก็รอคอยกันได้นะครับ นี่เลยเฮียซีเฮียซีบอกว่าชอบ
ใช่
feel เพลงนี้มากรอฟังกันอยู่ไหมเอ
นี
อ
่
ไหนส่งมาให้ฟังก่อนหน่อยสิเออเราก็ไม่รู้มีใครได้ฟังแล้วบ้างนะ
นี่ น้องนุนิวต้องได้ฟังก่อนปะ เอ้ยเออน่าน้องนุนิวต้องเป็นคนแรกที่ได้ฟังแน่ๆเลย
นะเราว่าได้ฟังแล้วแหละเออ
อันนี้ขอนิดนึง
แล้วแต่ว่า อาร์ เอ็ม วี จะมีใครเล่นบ้าง หรือว่ายังไงมีแซวมีแบบว่าอะไรปะ
โหยคือ คือหนูยังยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาแนวไหน แต่อย่างที่พี่ต้นบอกคือเพลงนี้ห่างจากเพลงแรกเนาะ Super Secret มาประมาณแปดเก้า
ครับ
เดือน ซึ่ง Super Secret แล้วก็เห็นแบบลีลาของเฮียซีในการเต้นเรียบร้อยแล้ว
อ่า
เพลงนี้ก็น่าจะมาแนวแบบเพลงช้าที่เน้นแบบการร้องซึ้งๆเพราะๆอย่างที่พี่ต้นบอกเดี๋ยวมารอดูกันว่าใครจะมาเล่น เอ็ม วี ให้ด้วยนะคะ จะมาเป็น mood and tone แนวไหน แต่ว่าเรื่องแบบร้องเพลงเราก็ไม่ห่วงอยู่แล้วเฮียซีเขาก็แบบเอ้ยร้องได้อยู่แล้ว
จริง
แฟนๆรอ support ได้เลย
ใช
เพราะว่าคนนี้เขาก็งานแน่นเหมือนกัน
่ งานแน่นมาก
ใช่ คือ fan meet ต่างประเทศก็มีเรื่อยๆนะ
ครับ
คือนอกจากแบบมาเก๊าที่พี่พี่ต้นบอกไปใช่ไหมก็น่าจะมีที่อื่นอีกใช่ไหมเยอะแยะเลยไงก็ฝาก support ด้วยอีกหนึ่งผลงานของเฮียซีของเรานะคะ กับซิงเกิลที่สองนี่มารอซับน้ำตาไปพร้อมๆกันนะจ๊ะอืมโอ้ตายแล้วเห็นแล้วแบบเฮียซีหล่อจังเลยเนาะใจเห็นแล้วแบบโอ้ระทวยจริงๆ
Okay.